จิตวิทยาเป็นงี้ครับ มนุษย์เราเนี่ยถ้าเกิดได้ลงทุนกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปแล้ว จะไม่อยากล้มเลิกจากสิ่งนั้นครับ ให้เราบอกกันต่อไปนี้ครับว่า หนึ่งครับ เขาเป็นคนฉลาดครับสองครับให้บอกอีกครับว่าเขาเป็นคนฉลาด ที่มอบอะไรบางอย่างให้กับเราครับ และให้เราตีราคาให้สูงขึ้นครับ บอกว่าฉลาดแล้วก็บอกว่าการที่เขามอบอะไรให้กับเราเนี่ยมันช่างมีมูลค่าสูงมากครับ พี่เป็นคนฉลาดครับ ที่เลือก สมมติมือถือครับ ยี่ห้อจุดๆราคา สองหมื่น บาทอ่ะสมมติให้หนู พี่เป็นคนฉลาดครับ ที่เลือกซื้อไอ้สินค้าตัวนี้ให้หนูในราคาตั้ง สองหมื่น บาทเนี่ยให้ใช้คำว่าตั้ง สองหมื่น บาท ให้มันดูเยอะครับ เขาจะรู้สึกในจิตใต้สำนึกของเขาว่าเขาลงทุนกับคุณมาเยอะครับนะครับ และเขาเป็นคนฉลาดครับ เขาจะมีแนวโน้มที่จะลงทุนเพิ่มมากขึ้นครับ พี่เป็นคนฉลาดเลือกเวลานะครับ ที่พาไปดูหนังอ่ะสมมติ ราคาตั๋วเนี่ย นะครับอ่ะสมมติเบ็ดเสร็จห้าร้อยบาทครับ ตั้งห้าร้อยบาทเนี่ยรวมถึงพี่สละเวลาสองชั่วโมงเนี่ย นะครับ สละเวลาสองชั่วโมงเนี่ยเป็นเวลางานเวลาการของพี่ถ้าตีมาเป็นเงินเนี่ยนะครับ ประมาณสักอ่ะ หนึ่งพัน บาทอะสมมุตินะครับ คือคุณต้องพยายามให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาลงทุนกับเรามาเยอะนะเขาเสียกับเรามาเยอะนะนะครับ และให้อยู่ในอารมณ์อยู่บนพื้นฐานของความฉลาดของเขาครับ เขาจะมีแนวโน้มตัดใจจากคุณยากมากขึ้นอีกสิบเท่าครับ เหมือนกับคนที่แม้เล่นการพนันแล้วมันลุกไม่ขึ้นแหละนะครับ มันเป็นตรรกะ psychology ที่คุณอย่าคิดว่าเฮ้ยสมองของเรานี่มันฉลาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมองมนุษย์เนี่ยมันมีการ active ไปตามประสบการณ์ นะครับ นั่นหมายความว่าเราเป็นคนฉลาดหรือไม่ฉลาดมันขึ้นอยู่กับว่า เราอะ อินไว้ความรู้ที่มันเป็นความรู้ มันเป็น fact อะที่มันเป็นจิตวิทยาที่มันเป็นการ research ที่มันเป็นเรื่องของ การวิจัยมาหรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้เอ่อเอาเรื่องเหล่านี้เข้ามาในสมองแล้วเรามานั่งคิดเองเนี่ยมันคิดไปตามประสบการณ์ที่เคยผ่านมานะครับ เพราะงั้นเนี่ยอันนี้ก็เลยเล่าให้ฟังว่าสมองมนุษย์เป็นงี้ ถ้าเราทำให้เขารู้สึกว่าฉลาด นะครับ ในการลงทุน ลงแรงมาครั้งนี้ ให้ได้เยอะมากเท่าไหร่ครับ เขาจะมีแนวโน้มลุกไม่ขึ้นครับ หรือจะตัดสินขอไปตัดใจจากเราได้ยากขึ้นครับ มีบางคนนะครับ ตัดใจจากแฟนเก่าไม่ได้สิบหกปีนะครับ มาเจอครูคม มาสมัครเรียน คอร์สปลดล็อกอกหัก แล้วครูคมมีเนื่องจากว่ามีรายการบ้านเนี่ยนะครับ ที่คอยดูเขาอยู่ ก็เลยคุยเขาบอกว่า ก็ให้ยืมเงินไปเยอะเห็นไหมครับ power of loss ครับ นะครับ ให้ยืมเงินไปเยอะปลนเปลือไปเยอะที่ ที่ไร่ที่นานะครับต่างๆพวกนี้นะครับ ที่ลงกับเขาไปเยอะครับ เขาไม่ได้เป็นคนดีอะไรเลยครับ แต่เราทำไมมันถึงตัดใจไม่ได้ครับ ยิ่งคุณทุ่มเทลงไปมากเท่าไหร่ คุณตัดใจยากมากขึ้นเท่านั้น แล้วส่วนใหญ่แล้วแนวโน้มของคนที่ตัดใจจากการอกหัก หรือยกอาการเศร้าออกไปไม่ได้เนี่ยคือคนที่ทุ่มเทให้กับเขาครับ ไม่ใช่คนที่ได้รับนะครับแต่คนที่ให้เนี่ยทุกข์มากกว่าครับ นะครับแล้วนานกว่าสามเท่าครับ